วัดพุทธพรหมปัญโญ ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ หรือวัดหลวงปู่ดู่ วัดป่า
เอาดันตัวเข้าให้ชิดเสาเลย
มันจะ มันก็ตึงขามันเธอ
อันนี้มันต้องทำอะไร
ไม่
ลองทำดู
กัน
แต่มันสบายนะเราทำ
ลองทำดู
ใช่ไหม
อันนี้มันต้องทำอะไร
เคนหลีกทางให้พี่โอก่อนเคนหลีกทางให้พี่โอก่อน
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ต้องทำอย่างนี้
เคนหลีกทางให้พี่โอก่อน ขาชิดๆดิ
ดันดิ เอาขาชิดดิไม่ใช่ขาอูอยู่ตรงนี้นะขาชิด เอาดันตัวให้ชิดไง อย่าเก่ง น่าเกลียดเขาไม่เก่งอ่ะ
ในนี้มันต้องทำอะไรครับ
เฮ้ยมันตึง
ตูดสั่น ตูดสั่น
นี่นี้มันต้องทำอะไรครับ
นวดขา
มันตึงตรงเนี้ยเนาะ
มันจะตึงนะมันจะตึง
ไม่แล้วใครจะยืนได้วะ
ไม่มันต้องค่อยๆดึงอย่าไปดึงแรงถ้าไม่เคยทำต้องค่อยๆดันตัวขึ้น
วัดถ้ำเมืองนะครับ เมืองนะ Cave Temple โอ้เหล่าสายานุศิษย์ครับ มาปฏิบัติธรรม เนอะสวยไหม สูงไหม
สูง ระวังแคมรามันตก
ใช่
ถ้ามันตกก็ต้องซื้อใหม่
ใช่ ภาษาสเวนว่าไงแคมรา
คอมล่ะ
คอมรา ผมจะให้ดูร้านกาแฟในวัดครับ ภายในวัด ป่า วัดพุทธพรหมปัญญาหลวงปู่ดู่นี่ครับ หรือวัด ป่าเมืองนะนี่ครับ มี อาหารอยู่ด้วย รายได้ทั้งหมดเข้าวัดถ้ำเมืองนะ โอเค โอเค this is the shop in the เมืองนะ temple. What we have? It's like grilled meatball. For all money for um, supporting the temple. โอ้มีกาแฟสดครับ They got fresh coffee, espresso.
ครับสั่งตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อะไรขายดีสุดพี่ส่วนใหญ่
ฮะ
เขาสั่งอะไรกัน
ก็แล้วแต่ชอบเนาะจะเป็นอาหารไทยหรือว่าเป็นสไตล์แบบพวกอาหารเพื่อสุขภาพแบบพวกสลัดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ได้
เล็กเปรสโซ่พวกหมูกรอบก็มีเหรอครับ นั่งตรงนู้นได้ใช่ไหม
ได้
So after I order the food, they got uh, it's like the, the queue for the number, and you can choose the you, and you can also choose the table here. Which table you wanna sit? Crispy pork basil at เมืองนะ Temple อาหารวัดของแท้ครับ With a watermelon blend. Oh, fresh. แซ่บอืมอยู่นี่เขาใส่หอมด้วยนะ They put some onion. อืมแข็งไปหน่อยอืมใช้ได้ครับอร่อย So far so good. เครื่องเยอะ A little bit spicy with garlic. They put some carrots.
อร่อยครับ สุดยอด Very good. จักรพรรดิ Coffee อารมณ์ดี จักรพรรดิ Coffee อารมณ์ดี At Wat Tham Muang Na เมืองนะ Temple and very very good scenery of uh, it's like cornfield from the coffee shop. Thanks for watching. You should visit at เมืองนะ Temple, Chiangmai.